สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องพามาเที่ยวด่านพรมแดนนะครับหนองคายนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวสิพามาชมนะครับเนี่ยครับเอ่อเนี่ยครับเอ่อเบิ่งรถขนส่งนะครับเนี่ยครับ รถขนส่งแล้วก็ เพิ่นสิข้าม ไปเอาของนะครับ หรือว่าไปส่งของอยู่ฝั่ง ฝั่งอ่าทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวพามาชมนี่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับหน้าด่านนะครับนะครับเนี่ยเบิ่งเบิ่งเนี่ยครับอ่า มื้อนี้ก็พาสิพาเบิ่งการการสร้างนี่นะครับเนี่ยครับสร้างโดมมันนะครับ เพราะว่าทั้งช่อง อ่ามาตอนนั้นน่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นโครงเหล็กอยู่เด้อครับ แต่แต่ว่าตอนนี้คิดว่าของเพิ่นสิเสร็จแล้วเด้อครับ นะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าทั้งช่องได้มางวดก่อนน่ะเพิ่นก็เป็นเป็นโครงเหล็กอยู่เด้อครับ ตอนนี้ก็สิเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาชมนำกันนะครับ เสร็จแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ นะครับเบิ่งนำกันนะครับ เอาเบิ่งบริเวณหน้าด่านก่อนนะครับนะครับ ก็ถือว่านักท่องเที่ยวเยอะนะครับนะครับนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวเยอะนะครับ เราสิพายางไปชมนำกันนะครับเนี่ยก็รถขนส่งล้อส่งสินค้านะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้เด้อครับ กำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเนี่ยเพิ่นก็สิรอข้าม นะครับเนี่ยครับ <laughs> รอข้ามเอ่อเอาสินค้านะครับนะครับมาเบิ่งนำกันไปเด้อครับเนี่ยครับ โอ้หลายนะครับมื้อนี้รถขนส่งหลายนะครับนะครับส่งสินค้านะครับนะครับ เราสิพามาชม ตรงโดมนะครับเนี่ยเพิ่นเอิ้นโดมเอิ้น หรือว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังครับเนี่ยครับแต่ว่าทั้งช่องก็บ่ได้รู้จักนะครับเนี่ยครับ เป็นหลังคานะครับ เป็นหลังคาเพิ่นสร้างขึ้นโอ้สวยงามนะครับนะครับ นะครับ อยู่ทางข้ามด้านด้านทางฝั่งพุ่นก็มีนะครับ ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับอันนี้ครับ ตอนนี้มันก็เป็นเสร็จสิเสร็จแล้วล่ะครับนะครับ นะครับนี่ครับ ไทยแลนด์นะครับนะครับไปใหญ่เลยนะครับ เอาย่างไปชมนำกันเลยนะครับ ย่างเที่ยวนำกันครับ เพราะตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างเสร็จแล้วเด้อครับเนี่ยครับ นะครับ เพิ่นกำลังตกแต่งนะครับนะครับ ชมนำกันเลยนะครับนะครับชมไปนำกันครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับ เป็นกำลังใจทำคลิปทั้งช่องก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเข้ามาว่าความก็เป็นโครงหลังคานะครับ จุดตรงนี้ครับ นะครับ ครับ จาก ฝั่งทั้งทั้งหลัง ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดจำพาสปอร์ตอิหยังเนี่ยครับคือ ทางนั้นก็สิข้ามไปบ่ได้นะครับบ่ข้ามไปนะครับเราก็เบิ่งส่ำนี้ก็สิคล้ายๆกันนะครับ ก็สิรูปร่างคล้ายๆกันนี่แหละครับฝั่งทางนั้นนะครับ นะครับ โอ้คลิปนี้ก็จะมีคลิปสั้นๆนะครับ นะครับเข้าเมืองน้ำกันเลยนะครับนะครับ อ่ารถรถเป็นกติแล่นออกมาจากฝั่งพุ่นนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรถ ขนส่งสินค้านะครับ สินค้าก็ติแล่นออกไปทั้งนั้นนะครับนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับสวยงามนะครับนะครับนะครับ นะครับว่าว่ายางเข้าไปนะครับแต่คำนี้แหละครับ เราจะไปเบื้องข้างหน้าต่อนะครับวันนี้ครับ นะครับเพราะว่าข้างหน้าเราก็ติเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยครับบรรยากาศนะครับโอ้ทางท่องเที่ยวหลายนะครับมื้อนี้ครับ ถือว่าหลายนะครับรถก็เต็มนะครับรถขนส่งอ่าขนส่งสินค้าก็หลายนะครับมื้อนี้ครับ ถือว่าเนี่ยครับนี่นะครับเป็นข้างหน้านะครับเขาคำว่า นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้เด้อครับนะครับนี่ครับข้างหน้านะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับ นะครับมองบรรยากาศข้างหน้าเลยนะครับ นะครับตัวรถสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะครับเบิ่งบรรยากาศข้างหน้ากันนะครับนะครับ โอ้รถหลายนะครับเนี่ยครับรถหลายนะครับ ถือว่าหลายนะครับมื้อนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับมื้อนี้ครับเป็น เป็นคลิปสั้นๆครับ นะครับ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ